ของหวานนะคะ มีของหวานนะคะ รับของคาวเสร็จแล้วนะคะ มารับของหวานได้นะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะ คุณวิลาสินีสะสมทรัพย์ค่ะภริยาทางท่านนายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์นะคะ ก็ได้จัดเตรียมของหวานนะคะ เพื่อบริการให้พี่น้องประชาชนอยู่นะคะ สามารถมารับของหวานได้เลยนะคะ เจปีนี้กับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมค่ะเรากินเจปีนี้นะคะ เรามากับสโลแกนที่ว่ากินเจปันท่านนะคะ อย่างอร่อยอร่อยนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะไปกับทรัพย์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมค่ะ ก็ได้เป็นผู้นำนะคะในการบริการนะคะแจกอาหารนะคะกลางวันในวันนี้นะคะให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ พี่น้องประชาชนค่ะพร้อมกับในช่วงกลางวันก็ร่วมกันในการ เสิร์ฟอาหารนะคะ บริการตักอาหารให้พี่น้องประชาชนในวันนี้ด้วยนะคะ คุณแม่ของทางท่านนายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์ค่ะ คุณแม่สุภาพรสะสมทรัพย์กับทีมงานเลยนะคะ ที่จะมาร่วมนะคะ ที่จะมาดูแลขั้นตอนการผลิตทุกๆท่านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมนะคะ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจนะคะ ในการจัดอาหารมื้อกลางวันนี้ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ที่ทานเสร็จแล้วนะคะ ทิ้งนมค่ะของหวานนะคะของสวยงามที่เราได้จัดเตรียมใน หวานนะคะ เป็นเฉาก๊วยค่ะ เพื่อบริการพี่น้องประชาชนนะคะ สามารถมารับได้